เราก็เอาเมนูในในร้านเราเนี่ยที่เราขายสเต็กเนื้อเซอร์ลอยนำเข้าจากออสเตรเลียพรีเมียมเลยเนี่ยก็ลองมาเสียบไม้ย่างขายหน้าร้านดูราคาจับต้องได้ไม้ยี่สิบบาทนั่นเองลองปรับตัวก็เลยเป็นที่มาของเนื้อย่างสวรรค์ชั้นเจ็ด เป็นต้นตำรับจากแบรนด์ตำนานของสามเสนวิลล่าเองเนี่ยสี่สิบสามปีเรียกว่าเอาเนื้อฝรั่งด้วยรสชาติไทยๆต้องบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์วากิวเลี้ยงที่ออสเตรเลียเราก็ขุนด้วยธัญพืชนานถึงสี่ร้อยวันนะแล้วเราก็นำเข้าตรงจากออสเตรเลียซึ่งจะมีความนุ่มเรียกว่าถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดตามชื่อแบรนด์เลยนะครับ ไม้ยี่สิบบาทเท่านั้นเองพวกนี้ย่างขายไม่ทันในวันละพันไม้หน้าร้านนะครับเราใช้ตัวตะไคร้เนี่ยคอยจุ่มที่เนื้อเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ย่างกลับไปกลับมาเนี่ย สองสาม นาทีเท่านั้นเองเนื้อมันสุกง่ายอยู่แล้วก็หลายคนก็เลยติดต่อเข้ามาบอกเฮ้ยสนใจที่จะรับไปขายเราก็บอกว่ามันเป็นตัวเนื้อพรีเมียมที่ขายง่ายกำไรดีอ่ะเราก็ทำส่งเป็นแพ็คละยี่สิบห้าไม้คุณก็สามารถเอาเอาตัวเนี้ยตัดออกมายืนย่างแบบนี้เก็บฟรีไว้ได้เป็นเดือนปกติเนี่ยเราขายไม้ละสิบห้าส่งเขาไปย่างขายไม้ละยี่สิบก็คือได้กำไรไม้ละห้าบาทโดยที่เขาไม่ต้องไปนั่งหั่นเนื้อเสียบเนื้ออะไรเลยเราหมักปรุงรสชาติให้เสร็จทีนี้ในช่วงของโปรโมชั่นพิเศษเราก็จะมีตัวแถมให้ด้วยร้อยไม้แถมยี่สิบห้าชุดแพ็คใหญ่หน่อยก็เป็นสองร้อยแถมเจ็ดสิบห้าเราก็จะได้กำไรจากตัวแถมเพิ่มขึ้นด้วยถ้าลูกค้าที่สนใจแล้วติดต่อผ่านรายการชี้ช่องรวยสิบท่านแรกเท่านั้นเปิดเป็นตัวแทนรับไปขายเนี่ยแค่สี่ร้อยไม้เท่านั้นเราก็จะให้ชุดสำเร็จชุดเตาย่างเนี้ยเป็นเครื่องมือในการไปเปิดร้านพร้อมขายได้เลยนะมูลค่าถึงเกือบ สี่พัน บาทเรียกว่าแถมฟรีให้จัดเต็มถังแก๊สถาต่างหากนะแล้วก็เราก็มีแถมถาดสแตนเลสนะไปวางเนี่ยเรียงขายอย่างนี้แล้วก็จะมีตัวสื่อป้ายไวนิลสื่อตัว standee นะครับก็ไปวางที่โต๊ะขายหน้าร้าน สำหรับผู้ที่สนใจนะครับลูกค้าที่สนใจรับเนื้อสวรรค์ชั้นเจ็ดของเราไปขายเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีหน้าร้านนะครับซึ่งในยุคโควิดที่ผู้คนอยู่บ้านกันตอนนี้นะครับก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Delivery แพลตฟอร์ม food ออนไลน์ต่างๆนะครับเช่นนะครับ Robinhood แพลตฟอร์มที่ส่งจะส่งอาหารเวลารับไปเนี่ยแพ็คไว้แช่ ตู้เย็นที่บ้านก็ค่อยมาย่างขายตามออเดอร์ย่างอยู่ที่บ้านก็ส่งลูกค้าได้ลงทุนน้อยขายได้กำไรคืนทุนเร็วสี่ร้อยไม้แรกเนี่ยมูลค่ามันก็ประมาณเอ่อ หกพัน บาทนะขาย สองสาม วันก็คืนทุนแล้วก็เรามีขายตามจุดหน้าร้านของสามเสนวิลล่าเนี่ยก็คือที่นี่พญาไทเนาะแล้วก็จะมีที่ราชพฤกษ์แล้วก็มีที่เชียงใหม่ด้วย เจ็ดโมงจนถึงช่วงเย็นเลยแล้วก็หาซื้อได้ตลอดลองชิมที่หน้าร้านดูก่อนได้
เนื้อนุ่มนี่ค่ะ ทานง่ายด้วย รสชาติดีแล้วไม่มีกลิ่นคาว ราคามันเป็นตัวโดนใจนะอย่างแรกเลย เพราะว่าได้ชิมแล้วก็รู้สึกว่าราคานี้คุ้มค่า ถ้ายังไงเนี่ยต้องกลับมาซื้ออีกอะค่ะ อร่อยมาก
อร่อยครับทานง่ายครับเหมาะกับชั่วโมงเร่งด่วนแบบกับข้าวเหนียวนี่คือหนึ่งมื้อสบายๆครับ ไม่ได้ตัดสินใจ ซื้อยากเลยครับ ก็คือถ้าไม่อร่อยคือไม่เสียดายราคานี้ แต่ว่ามันดันอร่อย Very good.
ช่วงโควิดเราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ให้นั่งทานในร้านเนาะร้านเราเองเราก็ต้องปรับตัวว่าเฮ้ยเราจะต้องขายให้ลูกค้ากลุ่มลูกค้าเราได้ได้ทานยังได้ทานอาหารที่มีคุณภาพของเราอยู่เราก็จะทำเป็นแพ็คกล่องซื้อกลับบ้านรวมถึงเข้าไปขายในออนไลน์แต่ยังไงเราต้องหาช่องทางเหมือนเนี่ยรายการชี้ช่องรวยเนี่ยนะครับก็คือหาช่องทางให้คนได้มีลมหายใจ ต่อยอดธุรกิจหารายได้เลี้ยงดูประคองให้มันผ่านไปเดี๋ยววันหนึ่งเศรษฐกิจมันก็ต้องดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยประคองผ่านช่วงนี้ให้ได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเหมือนร้านที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องดิ้นรนประคองเพื่อเลี้ยงดูพนักงานสามร้อยชีวิตให้ทุกคนเนี่ยมีงานทำแล้วอยู่ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอีกไม่กี่เดือนผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ